ตอนนี้คุณอยู่กับคลิปย้อนตัวเองไปสมัยเล่นBlox Piece อี พี สอง เลยคุณผู้ชมครับโอ้โห บอกได้เลยว่า อี พี แรกนะครับคุณดูโอ้โหถือว่าขอบคุณมากนะครับคุณดูเยอะมากเลยก็เออให้จะภูมิใจนะเพราะว่าอย่างแรกคือมาจากประสบการณ์ของเราด้วยนะแล้วก็คือมาจากเออที่เราเล่นมาเนี่ยนะมันมี story มีเรื่องราวแล้วแบบคุณดูแบบอยากดูแบบน่าจะจำอะไรมานี้นะครับซึ่งผมต้องบอกเลยนะว่าไออันแรกเนี่ยที่คนคิดว่ามันแบบมันดีสุดๆแล้วนะครับแต่บอกเลยเลยว่าคลิปนั้นเนี่ยผมรีบตัดมาก โอ้ไม่มี Robux ทำยังไงดีวะเนี่ยต้องร้านนี้เลย FDz Shop ร้านนี้นะครับมีหลายบริการให้เลือกสรรมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux การเติมเกมหรือการแอบแม่เติมเกมก็มีนะครับน้องๆก็เคียงแค่น้องๆนะครับมาเติมร้าน FDz Shop แล้วน้องก็จะได้ของคุ้มๆไปมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น Robux นะครับที่น้องอยากได้กันนักหนาแล้วก็บริการเติมเกมแบบพวก Valorant อาร์ วี FIFA Online Contra พี บี อะไรก็ได้นะครับถ้าน้องอยากจะเติมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์มาให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมมาเติมกันได้นะครับโอเคนะครับ story ในวันนี้นะครับง่ายๆเลยนะคนดูครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยทำตามผมแน่นอนอ่ะคือมันไม่ได้มีใครแบบไม่เคยทำตามผมนะคือมันเป็น bug ในคุณผู้ชมซึ่งไอ้ bug นี้ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าน่าจะทำไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็เป็นบั๊กบาร์กี้นะคือน่าจะจำกันได้นะครับสำหรับบัคบาร์กี้ผมรู้ว่าทุกคนน่าจะจำได้ซึ่งผลบาร์กี้ก็ผมเอามาให้คนดูแล้วนะคุณผู้ชมก็จะเป็นประมาณนี้นะผลที่อ่าใครจะเอ่อเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับใครที่แบบว่าเล่นสายผลปีศาจเริ่มเล่นใหม่ๆก็ผมแนะนำว่าผลนี้ก็ให้จะดีเลยนะครับก็ผลบาร์กี้ในสมัยก่อนนะมันก็จะแบบไปอย่างเร็วนะคุณผู้ชมคือแบบไป warp เกาะนู้นเกาะนี้ได้นะคือไม่ได้ warp ไปหรอกแต่มันเดินทางโคตรเร็วอ่ะมันเรียกเป็น bug อะไรก็ไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะคนดูครับแต่ว่าคือเออมันเป็น bug ที่แบบนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะมาจากช่องของพี่เบคอีกแล้วนะครับเออก็แบบว่าคนดูน่าจะไปหาเจอมาแหละนะครับแล้วก็พี่เบคเนี่ยไปเอาเอามาทำนะเออแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ก็มาทำเว้ยแล้วคือมันมันก็กระเด็นไปไกลเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูว่าเป็นยังไงนะ เห็นป้าคนดูคือมันจะแบบกระเด็นไปโคตรไกลนะคือแบบไกลจริงๆนะครับเป็นการเคลื่อนแบบเคลื่อนที่แบบเหมือน warp อะแม่งอย่างเร็วไม่ใช่แค่นั้นนะคุณผู้ชมครับและบั๊กอย่างนี้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรมีประโยชน์ในการฟาร์มนะคุณผู้ชมคือแบบมีประโยชน์จะจัดเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็นี่เป็นสลับ story แรกนะของผมที่ผมไปเจอมาแล้วคุณดูครับไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปทำแบบผมหรือเปล่านะครับแต่คือผมบอกเลยว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมทำอันนี้นะครับผมทำอันนี้แบบอย่างบ่อยเลยคุณผู้ชมพูดเลยผมทำโคตรบ่อยนะครับแล้วผมก็มีผลถาวรก็คือผลบาร์กี้ด้วยนั่นเองนะฮะส่วนอีกอย่างนึงนะครับที่คนน่าจะเคยลองทำเหมือนผมนะครับนั่นคือว่า bug แน่นอนครับเดี๋ยวเราจะไปลอง bug บนเกาะนู้นกันนะครับเป็นเกาะที่ผมนั้นทำ bug มาก่อนเลยคุณผู้ชมอ่ะตอนนี้นะครับเราบินมาค่อนข้างจะไกลแล้วนะครับผมเชื่อว่า หลายๆคนนะครับน่าจะเขาเคยทำเหมือนผมอะคือไม่รู้ว่ามันเป็นโรคอะไรนะครับแต่คือผมเนี่ยนะครับชอบทำมากๆเลยนะเออไม่รู้ว่าจะมีคนไหนทำเหมือนผมบ้างหรือเปล่านะครับแต่คือไม่รู้ว่าทาง Roblox เนี่ยนะเขาแก้ไปหรือยังนะไม่รู้เป็นทางเกมหรือว่าเป็น Roblox อะไรสักอย่างนะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับ develop หรือทาง Roblox เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับเขาน่าจะออกมาแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่ามันเออเป็นอ่าฮาคินะครับในการที่เราจะ warp เข้าไปข้างในนี่เอง คือต้องบอกก่อนนะครับว่ามันจะมีแบบว่าพวกคนประเภทนี้ที่แบบมาเล่นใหม่แล้วฟาร์มเกาะนี้ใช่ไหมคือฟาร์มไปเกาะลอยฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมแต่ว่าคือบางคนนะคือแบบบางผู้เล่นนะครับมันจะพังในตรงนี้ไม่ได้นะคนดูคือมันจะพังตรงนี้ไม่ได้เห็นไหมคือมันจะพังตรงนี้ไม่ได้นะครับสำหรับเออคนที่แบบมันพังไม่ได้จริงๆอ่ะคือมันจะแบบมันจะไม่ทำเว้ยนะคุณผู้ชมคือมันจะไม่ทำแบบในการทำลายแบบพวกเรานะครับที่เราแบบสามารถทำลายได้นะฮะก็คือไอ้ผู้เล่นพวกนี้นะครับที่มันทำลายไม่ได้อ่ะมันจะทำอย่างนี้ไปคุณผู้ชมมันจะเข้าไปนะครับแบบใกล้ๆเดี๋ยวผมขออนุญาตรอมันดีก่อนละนะคุณผู้ชมครับโอเคเราเป็นฝั่งนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดการไอ้เจ้ามอนตัวนี้แป๊บนึงนะคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอันนี้จะเกะกะลูกตาผมเหลือเกินโอเคตอนนี้มันตายแล้วนะครับ ก็นะครับคุณผู้ชมมันไม่สามารถดันได้เว้ยคือมันดันไม่ได้นะครับตรงนี้มันก็ warp เข้าไปก็น่าจะได้อยู่นะครับอันนี้ความคิดผมที่ผมคิดในตอนนะคุณผู้ชมคือถ้าปกติเนี่ยคนที่มันทำลายไม่ได้เว้ยมันจะแบบเดินเข้ามาลองก่อนว่ามันจะ Q แล้วมันแบบจะ dash ไปแล้วมันจะแบบไอ้นี่ได้หรือเปล่านะครับแต่ว่าคืออันเนี้ยมันได้ได้ไงเดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมมันเข้าไปได้เลยอ่ะผมจำได้ว่าตอนนั้นผมจะทำไม่ได้นะเฮ้ยถ้าแปลว่ากด Q อย่างนี้คือเข้าไปได้เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มัน <laughs> บั๊กปะเนี่ยเจอบั๊กเฉยเฮ้ยเดี๋ยวผมเข้าไปได้ไงอ่ะคุณผู้ชมเอ้าผมงงนะเนี่ย เอ้าคือผมเข้ามาได้เฉยเลยคุณผู้ชมโดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลยกด Q บอกเลยนะเมื่อก่อนทำไม่ได้นะคุณผู้ชมเหมือนกูเจอบั๊กใหม่เฮ้ยกูเจอบั๊กใหม่เหรอวะเนี่ยทำไมกูเข้าไปได้วะเฮ้ยเดี๋ยวกูไม่ได้ทำลายเนี่ยกูกด Q ไปเรื่อยมันก็เอ้า มันได้เฉย โอเคพูดถึงเมื่อก่อนดีกว่านะครับเมื่อก่อนคนที่ทำลายไม่ได้ทำแบบนี้ไปคุณผู้ชม มันจะทำบั๊กแบบนี้เนี่ยครับคือการที่เราจะใช้ฮาคิเนี่ย warp เข้ามาข้างในเว้ยนะซึ่งใครที่ทำลายไม่ได้ทำแบบนี้หมดนะผมพูดเลยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี่นะครับตรงนี้คือเป็นที่ฟาร์มเงินที่แบบโคตรดีอ่ะผมบอกเลยว่าโคตรดีคือถ้าแบบว่าเขาไม่ได้มารับตรงนี้คือแบบนะผมบอกเลยว่าโคตรน่าเสียดายนะเพราะว่าตรงนี้ได้เงินพอสมควรเลยนะครับได้เงินถือว่าเยอะมากนะแต่ว่าไอ้ตรงนี้ไม่เข้าใจมันทำมัน warp เข้าไปได้ไงแบบแค่กดแค่กดไอ Q อย่างเดียวคุณผู้ชมผมนี่งงจัดเลยนะอือแล้วมันพังไม่ได้วะเนี่ย ไม่รู้มันพังไม่ได้วะคนดูเนี่ยมันพังไม่ได้เหรอแล้วนี่พังได้ไหมเอ้านี่พังได้ ส่วนอันนี้พังไม่ได้ what อันนี้พังไม่ได้คุณผู้ชมมันเป็นไรเนี่ย อันนี้น่าจะบั๊กนะครับไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยพังได้ไงแล้วกูวางเข้าไปได้ไงแค่กด Q What the fuck ก็นะอันนี้เป็นอันที่สองแล้วที่ทุกคนน่าจะเคยทำกันอยู่แล้วเนี่ยเพราะว่าเอาจริงเนี่ยนะครับผมก็ให้จะเป็นสายปั่นมากกว่าสายฟาร์มนะเอาจริงเพราะว่าผมเนี่ยนะครับขี้เกียจฟาร์มนะผมพูดตอนแรกผมขี้เกียจฟาร์มมากนะเมื่อก่อนผมก็เลยทำวิธีนี้นะครับในการหาเงินนั่นแหละนะครับเพื่อที่แบบเอาไปซื้อของนะแล้วก็มันก็จะมีพวกประเภทอีกประเภทหนึ่งคุณผู้ชมคือมันจะชอบแบบมากดเนี่ยผลแสงใช่ไหมมันจะชอบทำอย่างเงี้ยคือมันจะชอบมาเนี่ยอย่างเงี้ยคุณผู้ชมซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นหรือเปล่านะครับแต่มันมีเพื่อนผมคนนึงเว้ยมันชื่อว่าไอ้ปื้มชอบทำแบบเนี้ย คือคือผมไม่รู้ว่ามีแบบมีมีเพื่อนคนไหนเป็นหรือเปล่านะครับแต่ตอนที่ผมเล่น Blox Fruits ใหม่ๆเนี่ยกับเพื่อนผมที่ชื่อว่าไอ้ปื้มไอ้ไอ้เชี่ยนี่นะครับคือมันจะชอบใช้ผลแสงแล้วก็เด้งไปเด้งมาไม่มันบอกว่าสนุกดีและก็แน่นอนนะครับในเมื่อทุกคนฟาร์มเวลแบบเลเวลตันแล้วแน่นอนนะครับในโลกหนึ่งเนี่ยนะครับผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยนะครับต้องทำตามผมแน่นอนนะครับคือการที่เราต้องมาป่วนคนด้วยซึ่งผมนะครับจะป่วนคนเป็นไปธรรมดาว่ากูจะป่วนคนแบบนี้เองนะครับเออคือกูจะฆ่ามันนะคุณผู้ชมแต่อันนี้คือผมไม่อยากจะฆ่าเขานะผมคิดว่าผมปล่อยเขาฟาร์มไปดีกว่านะเพราะว่าเอาจริงเนี่ยนะครับถ้าเราไปฆ่าเขาน่าจะไม่ดีเท่าไหร่นะคุณผู้ชมเออนะครับไม่รู้ไม่แน่ไม่แน่ใจหรือเปล่านะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่กูเปิดก่อนโอเคตอนนี้เขาตายเรียบร้อยนะครับไก่โทษทีนะครับผมน่าจะพูดแรงไปหน่อยนะครับแต่เอาเป็นว่าเออปล่อยมาแล้วกันนะแล้วก็นะครับอีกหนึ่ง checkpoint นะครับสำหรับเกาะนี้นี่นะครับสำหรับเกาะสกายเปียที่ผมเป็นทุกวันนี้นะครับคือทุกวันนี้นะครับผมก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าคือผม set spawn นี่นะคุณผู้ชมคือผมจะ set spawn ตรงนี้นะ spawn ตรงนี้เสร็จนะครับผมต้องเดินลงไปข้างล่างเพื่อที่จะไปฟาร์มเวลตรงนี้คือผมก็สงสัยว่านะครับคือตอนนี้เนี่ยผมสงสัยว่าเออคือทำไมเนี่ยมันให้จุด set spawn เนี่ยคนดูมันสูงกว่าไอเลเวลที่เราฟาร์มเว้ยคือยังไงมันก็ต้องโดดขึ้นโดดลงอยู่แล้วอ่ะนะครับซึ่งวิธีง่ายๆเนี่ยสำหรับคนขี้เกียจแบบผมนะครับซึ่งผมรู้ว่าทุกคนน่าจะรู้ดีว่ามันคืออะไรนั่นก็คือผม spawn ตรงนี้ใช่ไหมรับ quest เสร็จปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตีพวกนี้ตีพวกนี้รวมมอนตีหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรพวกนี้นะครับเสร็จแล้ว quest เสร็จว้าว level up รีครับน้องนะครับกูคงไม่ขึ้นบันไดไปหลายๆชั้นหรอกเสียเวลาตายรู้คนทุกคนก็ทำแหละเออและอีกอย่างนึงนะครับที่ผมจำได้ดีเลยนะครับคือจำที่ผมบอกว่าผมเล่นกับเพื่อนผมได้ไหมคือไอ้ปื้มใช่ไหมคุณผู้ชมก็ไอ้ปื้มผมเนี่ยนะครับคือมันจะเป็นอีกโลกนึงครับคือมันเป็นโลกที่เห็นผลไม่ได้เว้ยคือมันจะเป็นเชี่ยอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณดูครับคือมันจะมีผลน่ะเกิดแถวๆนี้เว้ยผมจำไม่ได้ว่าเกิดแถวๆนี้นะหรือว่าจะเกิดตรงแถวๆต้นไม้นี้นะครับคือมันเกิดใกล้ต้นไม้ต้นไม้นึงอะคุณผู้ชมแถวๆนี้แหละในเกาะนี้แหละนะซึ่งไม่รู้ว่านะครับไอ้ปื้มนะครับพอเวลามันมาเห็นนะคุณผู้ชมคือมันจะเป็นโรคอะไรไม่รู้นะครับถ้าเป็นผลดีแม่งก็เก็บลงทิ้งทะเลเว้ยถ้าเป็นผลแย่มันก็เก็บลงทิ้งทะเลเว้ยแล้วคือบางอย่างนะครับผลดีๆแบบผลพระมัน drop เนี่ยคือทั้งที่มันจะเอามาให้ผมนะครับแต่คือแม่งเอาไปทิ้งทะเลกูไม่เข้าใจว่ามึงเป็นโรคเชี่ยอะไรส่วนตรงนี้นะครับทุกคนน่าจะรู้ดีแล้วนะมันคือเออทะเลปลอมนี่นะครับซึ่งตรงนี้มันเหยียบน้ำได้นะครับซึ่งก็หลอกควายเหมือนกูนี่เอง <laughs> ผมเคยคิดเหมือนกันนะคุณผู้ชมว่ามันจะทำมาทำไมนะแล้วก็แน่นอนนะครับอย่างสุดท้ายนะครับที่ทุกคนรู้กันดีนะครับก็คือเกาะ jungle นี่นะครับหรือว่าเกาะของแชงคูดนี่นะครับซึ่งเกาะนี้เป็นเกาะสวรรค์ของผมเลยเพราะว่าผมนั้นตื่นเต้นกับเกาะนี้มากๆนะจริงๆแล้วเนี่ยเกาะนี้นะครับผมให้จะเกลียดมากๆเลยนะครับเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะครับคือต้องพูดก่อนเลยนะครับว่ายังไม่มีพวกนี้ยังไม่มีแบบว่ายังไม่มีแบบเออไอพวกนี้ที่สุ่มผลอะไรมานี้นะครับก็ ผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับ หลายคนเนี่ยนะครับ มาเกาะนี้ใช่ไหมก็อยากได้ดาบแชงคูดนะครับ ก็เดินมานะครับ เดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เฮ้ยมันน่าจะมีบอสอยู่ข้างในแน่นอนเลย เขาก็จะเดินกลับไปแล้วก็ไปฟาร์มเวลใช่ไหมแต่สำหรับคนที่แบบว่ามีแบบคนเก่งๆแบกนะครับเขาก็จะทำวิธีอื่นเว้ยคือการที่เขาจะลากลากไอ้นี่มาเว้ยลากแชงคูดมาใช่ไหมมาอยู่ตรงเนี้ยเอออยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาก็จะ skill ไกลๆเว้ยแล้วเขาก็จะได้ดาบแชงคูดเว้ยซึ่งผมคิดว่ามันเป็นวิธีที่ epic มากๆเลยนะครับถ้าใครเคยทำก็นะ บอกกันได้นะกูแรกเนี่ยที่ทำที่ทำแน่นอนนะผมเคยทำคุณผู้ชม ก็นะครับอันนี้เป็น story คร่าวๆผมเนี่ยคุณผู้ชมครับ ก็ถ้าใครที่แบบว่าเคยทำเรื่องอะไรได้แบบแสบๆในเกมนี้บ้างเนี่ยนะครับก็แบบมาพูดคุยกันได้นะคุณผู้ชมก็อยากจะรู้ว่าหลายคนเนี่ยนะครับเคยทำอะไรที่มันแบบเป็นสิ่งดีๆ แล้วก็สิ่งแย่ๆแล้วก็สิ่งที่มันแบบกวนๆในเกมนี้บ้างนะคุณผู้ชม ก็คอมเมนต์มาได้แล้วกันนะครับพูดเลยนะว่าผมคนนึงเนี่ยนะครับที่เล่นเกมนี้นะครับก็มี story ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะ ซึ่งก็พูดเลยว่าเล่าไม่หมดนะครับสำหรับผมนะก็นะครับเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชม ก็นี่น่าจะเป็นส่วนนิดๆหน่อยๆนะครับนิดๆหน่อยๆสำหรับผมมากๆเลยนะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมว่าทุกคนน่าจะรู้พื้นฐานแล้วครับสำหรับพวกนี้นะเป็นสิ่งที่แบบว่า เก่าๆที่ทุกคนน่าจะเคยรู้กันดีนะครับคุณผู้ชมครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมก็สำหรับใครที่แบบว่าชื่นชอบคลิปในวันนี้นะอย่าลืมก็กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ผมด้วยนะคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตคนลาไปก่อนแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ผมไปบายสำหรับ อี พี สองนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม